ห้าเมตรนะครับห้าเมตรน่าจะ
วันนี้นะครับ อยู่ถนนน้ำล้นนะครับซึ่งอยู่ในเขตของมหาราช
ประมาณนั้นนะครับ ก็จะส่งผลให้การกลับรถลำบากนะครับกลับรถลำบาก
แล้วก็ในส่วนของดอนพุธ
เพราะว่า
แล้วก็มีในส่วนของอ่าเขาเรียกอะไรอยุธยานะครับซึ่ง
มันจะมี ร่องที่เกษตรกรนั้นทำนาอยู่ด้วยนะครับ เมื่อตกไปแล้วก็อาจจะมิดเครื่องได้นะครับอาจจะมิดเครื่องได้
กลายเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ ประชาชนมาค่อนข้างเยอะครับอ่าในส่วนนู้นครับ
เพราะฉะนั้นก็
ผมจะอยู่แค่จุดนี้เนื่องจากว่าผมไปไม่ได้
เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ต้องขอบคุณทางหลวงชนบทด้วยนะครับ
อ่ามันจะมีคนที่เล่นอยู่ในจุดนะครับเห็นไหมครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ถึงถนนเส้นนี้นะครับประวัติความเป็นมานะครับต้องบอกว่าประวัติความเป็นมาด้วย
มันก็จะเป็นลักษณะคือเหมือนลักษณะคือทะเลนะครับไปถึงนู่นนะฮะ ซึ่งไปถึงบ้านข้อนะครับ
เดิมทีเป็นถนนลงทุ่ง
ซึ่ง
คันนาของพี่น้องเกษตรกรธรรมดานะครับ
ผมเอง อยู่ได้แค่จุดนี้ เพราะด้วยรถแต่ละคันมันก็ได้แค่นี้ฮะ
ไม่มีไม่ไม่ได้มีถนนเรียบแบบนี้นะครับ
วันนี้
จน
มาแบบชิวๆครับพักผ่อนเสาร์อาทิตย์
เราได้เคลียร์กับทาง
คือวันนี้ก็จะมี
พี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของนานะครับที่เป็นเจ้าของนา
เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับ ก็มาจอยกันอยู่ที่นี่
ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับยินยอมให้ตัด
ก็มีเนี่ยเสี่ยเจมส์คาแคร์นพุทธ
ทางผ่านตัดทุ่งไปก็เพื่อไปทาง
ผู้ใหญ่วิทย์ เจเนก ห้าสิบซี
ทางที่จะไปดอนพุด
นะฮะก็จะมีไปเที่ยวกันนะครับ
ทอง
ก็คือกลุ่มนี้
ลพบุรีและก็ท่าเรือ
วันนี้ ก็หาที่พักผ่อนชิวๆยามเย็นนะครับ ซึ่งนะฮะบรรยากาศ
นะครับเพราะฉะนั้น
ก็จะมีรถตอนนี้ผมจะอยู่ในส่วนของ
น้ำก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะอันตรายกับเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆตัวเล็กๆนะครับว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ
อ่าจุดที่ ไม่เข้าลึกนะฮะ เพราะรถ ในกลุ่มผมบางคันโดนน้ำไม่ได้ก็เลยอยู่แค่จุดนี้ฮะ ก็จะมีเด็กๆครับมานั่งเล่นนะฮะ
ผู้ปกครองนะครับพยายามนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวครับ
ดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
ใครสนใจมาได้นะครับ ก็คือ
เพราะว่าเสี้ยววินาทีเดียวเนี่ย
อยู่หน้าทางเข้าวัดช้าง
เด็กเนี่ยอาจจะสำลักน้ำได้นะครับอาจจะสำลักน้ำได้
ตำบล อ่าบ้านหลวงอำเภอหนองพุทธจังหวัดสระบุรีครับ ก็จะมีทางเข้าซึ่งถนนที่นี้เขาเรียกว่าถนน
แล้วก็ก่อนที่ท่านจะเดินทางลงไปนะครับ
ไปบ้านข้อครับ
ให้ท่านอ่าน
นะฮะ ยังไงสนใจมาได้ครับ
ข้อห้ามต่างๆนะครับ ของทางองค์การบริหาร